ค่ะ ก็ส่วนผสมตัวคาราเมล butter ของเราที่จะใช้ทาขนมปังนะคะ ก็จะมีเนยกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเท่ากันนะ ในนี้นกใช้เนย ยี่สิบ กรัม ต่อน้ำตาลทรายแดง ยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็จะมีเกลือที่เอาไว้โรยหน้านิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเกลือสีชมพูนะ ใช้เกลืออะไรก็ได้ วิธีทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเนยไปละลายก่อน ไปละลายในไมโครเวฟนะคะ อันนี้เอาไปละลายมา สามสิบ วินะคะ มันละลายไม่หมดไม่เป็นไรนะ ก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ ลงไปในเนย คนให้เข้ากัน ถ้าใครชอบหวานแบบหวานหวานน่ะ ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลทรายได้นะคะ เอ้ย เพิ่มน้ำตาลทรายแดงได้โอเค คนไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันดีแล้วนะคะ มันจะกลายเป็นเนยเหนียวอย่างนี้ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอานี้ไปทาบนขนมปังกัน ขนมปังของเราวันนี้นะคะ ก็ใช้เป็นขนมปังอะไรก็ได้ตามชอบ แต่ว่าหนาหน่อยจะดีกว่านะคะ อันนี้นกทำเองนะคะ เป็นโชกุปัง ถ้าเกิดว่าใครอยากไปทำตามก็ไปดูสูตรได้นะคะ เคยสอนไว้แล้ว โอเค เดี๋ยวที่เราจะใช้จะใช้หนาประมาณนี้นะคะ จริงๆ คือมันควรใช้เป็นขนมปังขาวแหละ มันถึงจะอร่อยกว่า แต่ว่า แต่ว่าเรามีแต่โฮลวีต ช่วงนี้เราทำโฮลวีตนะ โอเค ได้แล้วค่ะ ก็แบ่งทาครึ่งหนึ่งนะคะ ลงไปด้านหนึ่งก่อน ชุบเจ้าเนยหนืดของเรา แค่นี้ก็น่าอร่อยแล้วอ่ะทุกคน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาจี่บนกระทะกันนะคะ เปิดกระทะไฟอ่อน คว่ำหน้าลงไป ระหว่างนี้นะคะ เราจะทาตัวเนยคาราเมลที่เหลือลงไปบนชั้นบนนะคะ เราจะย่างเขาด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนหน้าเขาเริ่มกรอบ ทิ้งไว้อย่างนี้เลย อันนี้มันเริ่มละลายแล้วก็เริ่มเดือดเป็นฟองๆแล้วนะคะ ก็คอยระวังอย่าให้มันไหม้ มันจะเริ่มแบบเยิ้มออกนอกทิศทาง เราก็ปัดปาดเช็ดเช็ด เช็ดหรือเปล่าวะเนี่ย หรือเลอะกว่าเดิม หอมมากเลยค่ะ หอมแล้ว โอเค ถึงตรงนี้มันหอมมากๆนะคะ แล้วก็สังเกตตัวคาราเมลอ่ะ มัน อันนี้เราทาเยอะไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันเยอะมาก ตัวคาราเมลมันจะเริ่มแบบว่าเริ่มหนืดขึ้นหนืดขึ้นนะคะ เริ่มไม่ไหลออกมาแล้ว ถึงตรงนี้เดี๋ยวจะขอพลิกก่อนหนึ่งที โอ้ยนี่ไง สีมันอาจจะน่ากลัวนะทุกคน เหมือนมันจะไหม้อะไรเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ได้ไหม้นะ เพราะว่าตัวน้ำตาลทรายแดงสีดั้งเดิมมันค่อนข้าง มันค่อนข้างคล้ำอะค่ะ นี่อีกด้านหนึ่งพอพลิกแล้วมันเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะ ก็เช็ดเช็ดน้องให้มันทั่วๆ ค่อยๆไล่ไฟอ่อนนะคะ กลิ่นหอมและ ประมาณเนี้ย ทุกคนดูมันจะเป็นเม็ดๆนี่เห็นป่ะ อย่างเงี้ยคือใช้ได้เลย ทีแรกมันจะมันจะเหนียวเหนียวไม่กรอบแหละ แต่ว่าเดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงมันจะกรอบขึ้น สุดท้ายนะคะ ขออนุญาตโรยเกลือเพื่อตัดเลี่ยนนะคะ นี่เป็นเกลือสีชมพูก็อันนี้ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ ก็ใช้ได้ สามารถทานคู่กับไอศครีมก็อร่อยนะคะ ให้ฟังเสียงนะคะ มันจะกรอบด้วยความคาราเมลนะคะ หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งแล้ว โอเคค่ะ ไปชงกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ทุกคนในกล้องมันอาจจะดูดำดูเหมือนไหม้น่ากลัว แต่ของจริงมันไม่ได้ดำขนาดนั้นนะ ฟังเสียง อืม อืม ข้างนอกมันกรอบ แล้วข้างในมันนุ่มฉ่ำแบบดีมาก อืม ต้องมีกาแฟดำมาตัดหวานนะคะ พอดีเลย ที่แบบเราโรยเกลือไปข้างบนนี่คือตัดได้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอนก เดี๋ยวนกขอไปทานต่อก่อนนะคะ